เป็นไงบ้างวันนี้พอเห็นลูกแบบสำเร็จได้ขนาดนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็มีความสุขมากนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นผลบุญที่ทำไว้นะครับ
อืม
<laughs> เป็นผลบุญที่ทำไว้นะครับเพราะว่า
เออ
ตอนสมัยเรา ได้เหรียญทองมาเราก็ช่วยคนเยอะเหมือนกันนะครับช่วย
อืมอืม
เงินรางวัลต่างๆนี่ก็แบ่งทีมแบ่งสตาฟโค้ชแบ่งก็ช่วยคนเยอะครับ
อืม
ก็ ก็พอ พอเราตกมานะครับ ผู้ใหญ่สมาคมนะครับหรือว่า ทางทางสายต่างๆเขาก็ดูแลเรานะครับเพราะว่า ใครก็รู้ว่าเราเราไม่ใช่คนเกเรนะครับไม่ใช่คนเกเรนะครับแล้วก็ผมว่าผลบุญตรงนี้มันก็ตกตกถึงลูกผม
อืม
ผมก็พูดตลอดนะเวลาผมไปออกรายการต่างๆผมไม่ว่าผมเป็นยังไงครับความดีที่ที่ผมทำมานี่ขอให้ ขอให้ตกใส่ลูกนะครับ
อืมอืมก็จะอวยพรให้ลูก
มันก็ผมก็พูดมาตลอดครับมันก็พูดมาตลอดนะครับมันก็
อืม เออ
ทุกวันนี้มันมันก็เป็นจริงนะครับพอเป็นจริงปุ๊บทุกวันนี้เรา เราก็มองดูผลงานลูกแล้วมันก็มีความสุข
อืมอืมอย่างไรหลายคนเขาก็แบบว่าชื่นชมทั้งเบสทั้งโบ๊ทเลยว่าแบบเออแบบเลี้ยงพ่อแม่ได้แล้วอายุเท่านี้เองอะไรแบบเนี้ย
นะครับ ครับผม คือเราไม่ได้ห่วงเขาแล้วนะครับ
อืม
เราไม่ได้ห่วงเขาไม่ได้เป็น อ่า เป็นอะไรอ่ะเขาหาตังค์ได้แล้วอ่ะหาตังค์ได้เราไม่ได้ไม่ห่วงเพราะว่าสมัยก่อนนี้ เราก็หาตังค์คนเดียวเลี้ยงครอบครัวเนาะเลี้ยงครอบครัวเราครอบครัวแม่ครอบครัวญาติพี่น้องโอ้โหนะครับเราก็ช่วยกันมาตลอดแต่พอตอนนี้ พอตอนนี้ก็ ก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับผม
เออความลงความรักห่วงไหมคะ
อะไรนะ
ตอนนี้ลูกมีความรักห่วงไหมคะ
เออมีความรักห่วงไหม
เออเออ
ผมผมว่าเท่าเท่าที่ดูทุกวันนี้ไม่ห่วง เพราะว่าลูกยิ้มได้ทุกวัน
เออ เออ
ก็คือเราไฟเขียวแล้วว่างั้นเถอะ
คือลูกเขาก็ยิ้มแย้มทุกวัน
เออ
แม่เขาก็ยิ้มทุกวันยายก็คนในบ้านก็หัวเราะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขกันทุกวัน
เออ
อ่า
นะครับ
เออ
ฮะ
ถ้าถ้าวันหนึ่ง ไม่มีใครยิ้มหน้าบึ้งอะไรผิดสังเกตแล้ว
เออเออ
นะครับ โดยเบสก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขเราผู้เป็นพ่อเราก็เห็นลูกๆเห็นคนในครอบครัวมีความสุข
เออ
เราเราก็ดีใจนะครับเราก็ดีใจถ้าเกิดวันไหนเนี่ย
เออ
มีปัญหาหน้าบึ้งทั้งบ้านวันนั้นแหละนะครับวันนั้นเฮ้ยเป็นอะไรวะอะไรเงี้ยประมาณ
เออเอออย่างอย่างอย่างช่วงนี้เวลาเขาจูจีกันเราไม่ต้องแบบว่าดุเขาแล้วใช่ไหมเราไม่ต้องเขม่งใส่เขาแล้วใช่ไหม
ปล่อยเขาเถอะมันเป็นธรรมชาติของหนุ่มสาวนะครับแต่ว่าทุกอย่างมันก็อยู่ในสายตาเราอยู่แล้วนะครับ
เออ เออเออจริงๆเขาผ่านผ่านด่านเรายังไงบ้างไหมคะตงตง
ไม่ได้ผ่านหรอกผม
อืม
ผมไม่ได้เป็นคน อะไรใจร้ายขนาดนั้น
เออ
ผมก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนนะครับใครมาผมก็ยิ้มแย้มหมดนะครับแต่ว่าคน
เออ อืมเขาแสดงความแบบเชื่อมั่นให้เรา แป๊บนึงนะ
แสดงความไหนอะ
เขาเขาเขาแสดงความแบบเชื่อมั่นให้เราได้ไงว่าเขาจะดูลูกดูแลลูกสาวเราอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันมันก็ ตงตง
อืม
สมชื่อมันนั่นแหละ
อืม
ผมก็รู้ๆกับกับแฟนคลับนะคลิปที่มาเที่ยวอะไรผมก็ไม่รู้ผมมาดูผมดูในคลิปที่ไปเที่ยวกันน่ะ
เออ
ค่ะ
เราก็เอออันนี้มันเอออันนี้มันจีบเราเนี่ยจีบลูกเรานี่หว่าอะไรเราก็ดูออก
เออ
รู้พร้อมแฟนคลับ
รู้ความทุกคนเออ
รู้พร้อมทุกคนนะครับผม
เหมือนเขาเป็นลูกชายอีกคนไหมเหมือนเขาเป็นลูกชายอีกคนไหมคะตรงๆอ่ะ
ใครนะ ทำไมครับ
มองเขาเหมือนเป็นลูกชายอีกคนไหม
ลูกชายอีกคนไหมใคร
ใช่ใช่ก็เหมือนเหมือนเหมือนเป็นลูกทุกวันนี้ก็เหมือนกับเป็นลูกชายคนนึงเป็นคนในบ้านแล้วเพราะมันมาทุกวันอ่ะ เดินผ่านทุกวันเดินผ่านหน้าผมทุกวันแหละ
อืม
มันกล้าอำผมกล้านู่นกล้านี่ก็ก็ไม่มีอะไรมากมายคือจริงๆแล้วครอบครัวเราก็ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะ
อ่า
อบอุ่นผมว่าความอบอุ่นของครอบครัวนี่แหละจะเป็นเกราะ กันภัย
อืม
ให้กับลูกๆที่ดีที่สุดนะครับคือใครเข้ามาสัมผัสใครเข้ามาพบครอบครัวเราก็จะรักรักพวกเรา
อืมอืม
เขาเคยมากราบมาไหว้เราฝากเนื้อฝากตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมตรงๆค่ะ เหมือนขอ
แล้วก็มาสวัสดีครับผมวันนี้ คือปกติเพื่อนเบสมาบ้านผมนะ สวัสดีครับพ่อแล้วก็มันก็ไปยืนอยู่นู่น
อืม
นะครับ ไอ้นี่มาปุ๊บสวัสดีครับมันก็มานั่งอยู่หน้าผมเนี่ย
เออ
ก็คือเรียกว่าตรงๆเข้าทางผู้ใหญ่ว่างั้นเถอะ
เอาใจเก่งนะเออ
เออ
มันไม่ใช่คือเออไอ้นี่มันก้าวกับใครเว้ยอะไรเงี้ยปกติคนอื่นมาสวัสดีครับนู่นนั่งนู่น
เออ เออเออ
ไม่กล้าไม่กล้าสบตาอันนี้มันสวัสดีเราแล้วมันออกมาข้างนอกมันก็มานั่งอยู่หน้าผมเนี่ย
อ่า
อืมประมาณนั้น
คนนี้แหละเนาะ ได้แล้วเนาะ
มันเข้า มันเข้าทางยายด้วย
เออ
ไอ้ตรงมันเข้าทางยายเข้าทางแม่อ้อยต่างหากนะ
เห็นไหม เออ
เอ
ครับ
เออ
อ
แม่อ้อยยาย
แสดงว่านะตอนนี้ก็คือถูกใจกันทั้งบ้านเลย
ครับผมครับผมก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถ้า ถ้าจะเป็นลูกเขยในอนาคตได้ไหมคะ
เรื่องของอนาคตเขาว่ากันนะครับเรา
เออ
เบสเขาก็โตแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่ก็ให้เขาตัดสินใจนะครับ
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสดีเห็นลูกเรา
อืมอืม อืม
เห็นเห็นลูกเรามีความสุขแล้วก็มีความสุขตามคนเป็นพ่อเนาะนะครับผม
อืม อืม
มันใน YouTube ช่องของน้องเบสเหมือนคุณแม่ภรรยาบอกว่า เนี่ยอยากได้เป็นลูกเขยตรงๆอ่ะเออ
เออ
เออ
พ่อนี่ปรึกษาเราหรือยังที่รัก
ไม่มีสิทธิ์พูดอะไร มีมีทั้งยายมีทั้งแม่อ้อย
เห็นไหมเขาอนุญาตแล้วไงเราก็ต้องอนุญาตแล้ว
สองต่อหนึ่งเสียงเราขัดไม่ได้นะครับ
เออ
แต่ถ้าแต่ถ้าพลาดมาเมื่อไหร่เราก็เป็นไงบอกแล้วไม่อ๋อประมาณนั้น นะครับก็สองต่อหนึ่งเสียงทั้งยาย
เออ เออ
ทั้งแม่อ้อย
เออ
ตอนนี้เขาว่าไงเราว่างั้นเนาะ
เป็นปีเป็นคุยเลย
เออ
เออ
เอออย่างอย่างอย่างตอนนี้เองเราเราคิดว่ามันเร็วไหมพี่รักถ้าสมมุติว่าจะจะแบบจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือคือผมว่า ผมว่าเร็วไหมนะครับผมว่ามันเป็นโชคชะตาของคนมากกว่า
อืม
โชคชะตาอย่างอย่างอย่างผมกับแม่อ้อยเนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบ
อืมอืม
อายุยี่สิบ สิบเก้าก็อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
อืม
ก็อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
เออ
นะครับ ผมว่าเป็น ผมเชื่อว่าเบสเขาเป็นคนดีอ่ะ คนดี ต้องได้รับแต่สิ่งดีๆ
อืม
คนดีต้องเจอแต่สิ่งดีผมพูดประจำนะครับ
อ่า
พูดประจำคือเวลาคบกันแล้วเนี่ย มันคนชอบ คนชื่นชอบคนมีความสุข แล้วก็หน้าที่การงานหนุนกันทั้งคู่มันก็เป็นสิ่งที่ดี
อ่า
ถ้าคบกันแล้วคนด่าเนี่ยเราก็
เออ
ไม่เอาเหมือนกันนะแต่
อืมจากที่
ก็อืม
จากที่เราดูดูเนี่ยยังห่วงอะไรอยู่ไหมคะ
ดูดูไม่น่าห่วงอะไรครับไม่น่าห่วงก็เป็นปล่อยปล่อยปล่อยเขาไปไปตามธรรมชาตินะไปตามวัยรุ่น
อ่าฮะ อืม
ทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในสายตาเราเหมือนกันนะครับอยู่ในสายตา